ต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างแมนยูพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งลูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์แฮมโดยเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชาพาทีมนั้นทำได้เพียงแค่ผลเสมอกับเอซีมิลานในเกมบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกมาได้ในเกมแรกนะครับทำให้ทีมของพวกเขานั้นก็ยังต้องกลับไปฝืดอีกตามเคยซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากสภาพทีมที่ยังมีปัญหาอยู่นั่นเองส่วนนักเตะหน้าใหม่อย่างอามาดดิยาโลที่ทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดในทีมชุดใหญ่ได้แล้วก็น่าจะมีลุ้นเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยนะครับทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือเดวิดมอยเป็นอดีตกุนซือผีแดงอยู่แล้วนะครับซึ่งรู้ทางเจ้าถิ่นเป็นอย่างดีประกอบกับการคุมทีมในการเจอกับเจ้าบ้านในระยะหลังของพวกเขานั้นก็ยังแพ้ยากด้วยแถมในเวลานี้ทีมเองก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีแม้เกมนี้จะไม่มีตัวเก่งอย่างเจสซี่ลินการ์ดที่ลงสนามไม่ได้เพราะเจอต้นสังกัดแม่นั่นเองดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นในถิ่นก็จริงนะครับแต่ทว่าผลงานฝืดไปเยอะเลยในการเฝ้าบ้านประกอบกับสภาพทีมเองก็ยังมีปัญหาแถมต้องมาเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่พวกเขานั้นกำลังลุ้นพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเต็มตัวในซีซั่นนี้ด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ผู้มาเยือนน่าจะมีแต้มติดมือกลับออกไปทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยขุนค้อนเวสต์แฮมสกอร์ดิคาดเวสต์แฮมบุกมาเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน